อ่ะนะครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องกับโพโซล่าเซลล์ที่ เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ อู้วันนี้นะครับ ได้มาดูนะครับเจ้า นะครับ มอเตอร์นะครับแปลงถ่านนะครับหรือว่า มอเตอร์ มหัศจรรย์นะครับอู้รุ่นนี้ นะครับ น่าจะ ใช้งานดีนะครับ ดูนะครับลักษณะนะครับเดี๋ยวส่ง ส่งทุ่นนะครับส่งมัดข้าวต้มให้ดูนะครับพี่น้อง นะ อันนี้เขาเรียกนะครับ ฟินคอยนะครับหรือว่านะครับ มัดข้าวต้มนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทุ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูนะครับตัวนี้เป็นทุ่นนะครับ ดูลักษณะยังไงนะครับมาดูนะครับ นะครับทุ่นนะครับตัวนี้ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ นี่นะครับทุ่นไม่แตกไม่ร้าวนะครับใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับห้าปีขึ้นนะครับ ถ้าลักษณะการแตกการร้าวนะครับ ไม่เกินสองปีนะครับหรือว่าไม่เกินหกเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับพี่น้องสังเกตนะครับเวลาเลือกซื้อนะครับ นะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ มาดูนะครับ เอาเหล็กนะครับเหล็กแหลมๆแทงเข้าไปในร่องนะครับ ถ้านะครับ ถ้าเขานะครับถ้าเขากระเด็นออกมานะครับ ไม่เกินสองปีหรือไม่เกินไม่เกินปีหนึ่งนะครับ นะครับตัวนี้นะครับนี่ ตรงริมนี้นะครับ เอาเหล็กนะครับแกะแกะดูนะครับแกะแกะแกะไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดมันน่าจะมีอยู่ประมาณที่ ยี่สิบถึงสามสิบร่องนะครับนี่ นะครับนี่ส่วนส่วนตรงนี้นะครับพี่น้อง นะครับ อ่ะเราแกะดูนะครับ วิธีการเลือกซื้อมอเตอร์นะครับนี่ นี่ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ ดีนะครับเป็น ถ้า นะครับถ้านะครับ เขา นะครับ นะครับถ้าเขา ถ้าเขา หลุดนะครับ ส่วนที่เป็นแปลงฐานนะครับส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือตัวแปลงฐานนะครับ ถ้าส่วนตรงนี้นะครับเขาหลุดนะครับ แปลงฐานจะไปเกาะนะครับจะไปเกาะกระเด็นนะครับใช้งานไม่ได้นะครับพี่น้อง นะครับวิธีการเลือกซื้อมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับหรือว่า มอเตอร์ Universal นะครับ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟ โซล่าเซลล์นะครับเริ่มที่หกโวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ นะครับ กระเทยนะครับนี่ สามารถนะครับ กินทั้งไฟบ้านนะครับไฟโซล่าเซลล์นะครับพี่น้องนะครับอ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับผ่านไปด้วยนะครับ ขดลวดนะครับหรือว่ามัดข้าวต้มนะครับดีนะครับ จะมีปัญหานะครับตรงที่นี้นะครับพี่น้อง คือ ทุ่นนะครับทุ่นนี่คือทุ่นนะครับทุ่นนี่นี่ร่องทุ่นนะครับ ใช้เหล็กแข็งๆแกะดูนะครับถ้ามันปิ้นออกนะครับใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเขาหมุนนะครับเขาจะไปเถอะไปเจอแปรงถ่านนะครับพี่น้อง เขาหมุนไปเจอแปรงถ่านปุ๊บมันจะกระเด็นนะครับ ล็อกเลยนะครับแปรงถ่านเสียหาย ใช้งานไม่ได้อะนะครับ อู้ เรามาดู นะครับสภาพภายนอกนะครับของเจ้า มอเตอร์นะครับตัวนี้นะครับพี่น้องอู้ ตัวนี้มาตรฐานเลยนะครับเป็นนะครับ ใช้โมลี่นะครับหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับร่อง A นะครับร่อง A นะครับนี่คือร่อง A นะครับ ร่อง A นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาลอง นะครับเดี๋ยวเรามาลองดู อ่ะนะครับเรามาลองดูไฟรถยนต์นะครับ นะครับ นี่คือไฟรถยนต์นะครับ นะครับไฟรถยนต์นะครับ นะครับคีบลงไปเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลองดูอู้ หมุนจิ้วจิ้วเลยนะครับ อู้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องบางท่านนะครับอาจอาจอาจจะไม่รู้ว่าหมุนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ เอา เอา นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บางคนอาจจะ ว่าเขาไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับตัวนี้นะครับ นี่ นะครับสังเกต นะครับพี่น้องเดี๋ยว นะครับ ตรงนี้นะครับเราใช้ไฟ นะครับจากรถยนต์นะครับนี่ นะครับพี่น้องอ่ะโอเคนะครับ อันนี้ครับ บวกลบคลิปกันได้ทุกทุกตัวนะครับ อู้ หมุนหมุนจรวดเลยนะครับแรงด้วยนะครับพี่น้องอู้ นะครับนี่นี่ ไม่มีช็อตนะครับ โปรดระวังนะครับโมเล่นะครับเป็นอันตรายนะครับ อู้หมุนเร็วหมุนดีหมุนแรงนะครับ นี่คือไฟรถนะครับ สิบสองโวลต์นะครับ นี่ นะครับพี่น้อง อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ